ลงมา
เออ ก็ตอนแรกทำนารู้ขายแดกไปแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยมือเป็นไรกัน
ว่าของแม่งหยอกนานเกิน
มือเป็นไรกัน
อะไร
ไลท์
จบปะ
จบ
ไอ้เหี้ยนี้ไม่มีกุชชิว เปิดเจ็ด ไม่เจอ
เจอ
เจอไอ้นาง
เคนิโมกู
คิมเมา
เอ้เคโมกดหนึ่งผู้คีโมไอ้มึงสับเรียกอะไรนะ
เด็กมันลื่นไอ้เหี้ย
ดื้อมันเล็ก
เออ เอา เอ้ย
เข้ามา อยู่
จบไล่
เจอหลบ อืม
สบาร์เจอ
ตัวก่อนโซบัส ตัว
<laughs>
เฮ้ยกูอยากไล่อีกรอบนึงเลยอ่ะเธอหน้า <laughs> กูไล่อีกรอบเดียว
อะไรอีกรอบเลยเหรอ
โจมตีแน่นอน
รับเลย
โนทิกเกอร์
เนอร์ทิโก้ จบเปล่า
จบเลย
แล้วมึงจบเปล่าเฮียมึงจบเปล่ามึงจบเปล่า
ไม่จบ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 
ไม่จบ ไม่จบเหรอเฮีย
ไม่จบไม่จบ
ไม่จบเหรอไม่จบไม่เริ่มมึงกูไม่จบไอ้เฮีย
กูไม่จบสุด
กูต้องมีร่างหนึ่งสเปรย์ไว้เยอะใช่ไหมหรือกูต้องมีร่างสองสเปรย์ไว้เยอะวะ
มึงก็มีร่างสองสเปรย์ไว้เยอะตอนนี้
เหรอ
มัน พูดว่าบอลพูดแพมที่อะไร
ให้มันเฮียอะไร กันเบ้า
ไม่กัน
เฮ้ย
เพราะกูกันเองอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไพ่ มืออะไรกันนี่มัน ไลท์
โอ้ย
เอ้ย กูจะจำไลท์ทำไม
เออมึงจะจำทำไมวะ
เพราะว่า กูกูอยากได้สอง Excel
ฮะ
ไม่ต้องเสียไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้ยี่นี่อยากได้ Excel มากๆ
ไอ้เหี้ยอยู่ใบท้ายเลยกูได้สอง Excel กูไม่อยากให้ตัวลงบวก ห้าพัน จั่วไพ่ว้าว ไอ้เหี้ยโอ้ overpower มือกู overpower
เฮ้ยมึงรีบลงดิไอ้เหี้ย
ถูกต้อง
ไม่ลง วางไว้เฉย
โอ้
เออ ไอ้เหี้ยแม่ง full combo
อย่ามายืนแปดพัน <laughs> ยืนแปดพัน
ไอ้สัส ยืนเก้าก็โดนไอ้เหี้ย
เก้าพัน
ไม่
แรงมาก
ยี่สิบสี่เหรอ
ยี่สิบสี่
กูยืนเก้ากูปาหมื่นห้าก็ไม่มิดไอ้เหี้ย
เด้งขึ้นมืออืม ยี่สิบ
เอาแวนจั่ว
ยืนเท่าไหร่
สิบแปด
ยี่สิบแปด
จั่วก่อน
ยี่สิบแปดจั่วละ
ยิงจะไล่เหรอ
แค่นี้พอ
อืม
ยี่สิบสี่
อีกเวฟหนึ่ง
ใช่
อืม
ไป อัญเชิญพิเศษ
สองได้ปะ สองได้
มิด
มีแต่อ๋อได้เดียวนี่หว่า
ใช่ ฟอน
อิว จบปะ
จบ
โอ้กูจะตายเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งอะไรกูจะตายหาตายหาตายโหงไอ้เหี้ย
โอ้กูตายจะแบกกูตาย ไอ้เหี้ยกูแตกกูโดนเกลียนยายกูโดนเกลียน
โอ้ยบายมือคนละหนึ่งใบ
ต้องมีเกรดสามไอโซ
ไม่มี
ใช่ไหม ใช่ต้องมีเกรดสามไอโซ
กูเล่นไงอ่ะ เล่นไปได้ยังไงอ่ะ
มันเล่นไปได้ยังไงวะ
มันโดดมาแถวหน้าบวกหมื่นเนาะ
ใช่ โอ้เชื่อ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 
เยอะเหลือเกินไอสัตว์ เยอะเหลือเกินไอ้เหี้ย
เชื่อเหลือเกิน ถ้ามึงอยากโดด
อืม
ไอ้ร่างสองมึงต้องเอาแวนเปิดก่อน พี่เดียชอบเอาเอาข้างเปิดก่อนเอาอะไรเกียร์สอง เท่าไหร่อ่ะ
ไม่บูทอะสิบสอง
สิบสองเท่า
เข้าเหรอ
ฮะ
สอง
สองไหน
อืมดอจั่วกัน หลังให้เลนนี้ เออ สิบสองแวนนะ มันตีเสร็จใช่ป่ะถึงจะบาย
ตีตีเลยกดเลย
ตีแวนปุ๊บบายมือ
อือฮึ
ไม่มีไม่มีบายได้จั่วใช่ป่ะ
ใช่
จากนั้นไอ้เฮียนี้โดนบายปุ๊บ
ทิ้งมือหนึ่ง
พลิกมือใบหนึ่ง จบไปแล้วทีหนึ่ง จับไลท์ได้เอ็กเซลป่ะ
ได้ มึงมีเยอะมากเลยนี่
ไม่เยอะ อันนี้ยี่สิบสอง อ๋อใช่มันบวกหมื่นไปละ
ยี่สิบสอง ปล่อยก่อน
ตีเสร็จใช่ป่ะ
รีเซ็ตเข้าโซจัว
เยี่ยมือเป็นล้าน หมื่นแล้ว แวนจะเหลือได้เดียวป่ะหรือสองได้
ได้เดียว ได้เดียว
ได้เดียวเหรอ ยี่สิบสี่
ไอ้เหี้ยมืออะไรกัน ยี่สิบสี่ขอหมื่นห้า
ยี่สิบสี่ เออ
มือกูไม่มีหมื่นห้า
<laughs> เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยฮิวพังแวน ไม่ติดอีก
ตีเสร็จรีไทร์ใช่ป่ะ จัวหนึ่ง ใบมือใบหนึ่ง เอาแวนตีแวนตี เห็นใบใครก็ได้เนาะ เออ แวนจะบวกพลังตัวเองใช่ป่ะ
ใช่
แถวหน้าโอเค เอ่อสามสิบ
ปล่อยมึงไม่ใส่คิ
โด
แย่
จัวพลังข้างนี้
กูแย่ละ
มันแย่เลยเหรอ เอาเบาๆก่อน มึงทิกหนึ่งอะเนาะ ทิกหนึ่งเลยวะ ไม่มีผลละอืม
ไร้ผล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 
เอ่อใบมือใบหนึ่ง มันตีไม่เข้าป่ะลงนี้
ใช่
เออบายทิ้งไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวจะได้จั่วไง
อืม
อันนี้เอ่อตกได้ทิกหนึ่งยี่สิบสองสามสอง
สอง เอาหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
จั่วเยอะจังวะไอ้เหี้ยนี้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย คนนี้โดนบายเนาะเอ่อบวกหมื่นได้ทิกหนึ่งโอเคจบเลย
แค่กูแย่
กลับกลับล่างป่ะ
กับล่าง แต่ไม่ได้ Excel
อือฮะ อีกแม่มือสามใบมือโคตรเยอะไอ้เหี้ย ได้ไง
ได้ได้เลย ไอ้เหี้ย
ได้หนา
ได้นะได้เลยนะ
ได้หนา
ได้เลยนะ โอ้ยเหี้ย
โอ้ยสิบพันโอ้ย
โอ้ยมือกูโคตรจ่อไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้มือไปหยีเซลมันแล้วมันดัง
สิบสิบเจ็ด
เหี้ยน่าสงสารจังวะ
ยี่สิบสี่
ยิบใส่ลาย
เอ้ยเปิดดีๆโอ้โห
เอาไว้กล้องดู
มือกูมือกูบ้าคอมโบกูนึกว่าจะมีตัวเปิดเปิดมือหน่อยไม่มี
<laughs> บ้าคอมเบอร์
แม่
บัด ไอ้เหี้ย ไอ้สิ้นหวังเลย โอ้พญานาคพญานาคพญานาค
ไม่น่าไม่น่าอยากได้ของ Excel เลย
<laughs> อยากกูอยากให้สองเชลอะ พี่เจนัง
ฮิว
เอ้ยฮิวได้
กล้อง เออยี่แปด
อุ้ย ไอสัตว์ขอเยอะนะไอ้เหี้ย สามสอง
สามแปด
ไม่สวยนะกูตีหกเวฟ
ไม่สวยกูตีหกเวฟ
เฮ้ยเฮียอะไรเมื่อกี้
จบไหม
มึงเจ๋งเหรอ
เถิด
เหี้ยอะไรอ่ะ
หอโกง
เฮ้ยเล่นทำไม กูกินกาก
กากจริง
เอ็กแอคนี่ว่ะ เฮ้ยกูอยากได้ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะหรือว่า
แจ็คกี้ช็อตนะ
หรือว่าใส่แค่สองใบวะไอ้เหี้ย
ไอ้คำช็อตนะ
เออใช่ใช่คำช็อตอะ
ใส่สามเลย
ละ
เอ้ยแต่มันเที่ยวบอกกูใส่สี่ไอ้เจฟมันบอกอย่างงี้
เฮ้ยกูใส่สี่ไอ้เจฟ
เออกูใส่สี่ไอ้เจฟพูดว่ากูใส่สี่ไอ้เจฟ
กูใส่สี่ไอ้เจฟเทคแวน บายบายบอร์ดบายบอร์ดมึงก่อนปะ
บายเถอะหน้าของใครก็ได้ใบหนึ่ง
ใบใบมือ แล้วก็ใบมือคนละใบใช่ปะ
อืม
ใบกี่สาม
ลงเลย เรียกพี่เดียตอนเล่นแวนควิดแรก
เบาๆ ยี่สิบสอง
ๆปล่อย
เฮ้ย
ฟอนต์พลัง ฟังพลัน
ตีเข้าไหมนี่เฮีย
ตีไม่เข้า
ยี่สิบสี่
ตัวละหมื่น
ยี่สิบสี่โซบาส จั่วหนึ่งใช่ป่ะ
จวนหนึ่ง
ใบมือใบหนึ่ง
ไม่ไม่หนึ่ง ตอนนี้เหลือเท่าเดิมแล้วก็บวกเท่าเดิม
ไอ้สัส
มือจากคอนติเนียหายแล้วก็ได้บวกมือจากออโต้
อืม จั่วหนึ่ง
ได้บวกมือจากน้องออโต้
จากน้องออโต้กันหรือเปล่า เอ้ยกันหรือเปล่า
ไม่กัน <laughs> เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ขอห้าพันโรบัค
ให้ห้าพัน Robux
มือไม่พอกาดนั่นเจ็บ
พอครับ
มันตีอีกสี่เวฟ
ไม่ใช่สี่ <laughs> ไม่ใช่สี่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สี่
อาจ
เท่าไหร่
อาจอาจจะไม่มีอะไรแล้ว
ยี่สิบสองสามหมื่นสามห้า
สามห้า
สามห้า
ได้เข้า
มันได้เดียวปะ
ได้เดียว
เอา
อ้าว
เอา
อ้าวเก
อยากได้ Excel อยู่ไหม
มีอ้าวเก
อยากได้ Excel ป่ะ
ไม่เธอหน้าก็รอดใช่ไหม
กูอยากได้มาก
โอ้ไม่หนุกเลยโอ้ย